ในการจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้ง หนึ่งในสิ่งสำคัญที่ต้องรู้นั่นก็คือ พันธุ์ข้าวและวิธีการปลูกข้าว
เมื่อแบ่งอายุข้าวนะคะ ตามช่วงการเจริญเติบโต แล้วก็ตามอายุเก็บเกี่ยวเนี่ยเราจะแบ่งข้าวได้ 2 ชนิดคือ ชนิดแรกข้าวอายุเบาค่ะ ชนิดที่ 2 เป็นข้าวอายุหนัก จะเห็นได้ว่าทั้งข้าวอายุเบาและข้าวอายุหนักนะคะ มีอายุการเจริญเติบโตทางลำต้น ตั้งแต่กล้าถึงแตกกอเนี่ยแตกต่างกัน แต่ว่าการจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งเนี่ยจะไม่แตกต่างกันค่ะ เกษตรกรสามารถเริ่มจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งได้ พร้อมกันก็คือหลังจากที่มีการกำจัดวัชพืช แล้วก็ใส่ปุ๋ยครั้งที่ 1 ก็คือสามารถเริ่ม จัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งได้เลยค่ะ ข้าวเนี่ยเราจะมี 5 ระยะนะคะ คือระยะกล้า ระยะแตกกอ ระยะตั้งท้อง ระยะออกรวง และก็ระยะสุกแก่ค่ะ โดยช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมต่อการจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งเนี่ยจะเป็นช่วงการเจริญเติบโตทางลำต้น คือตั้งแต่ระยะกล้าถึงระยะแตกกอค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเข้าสู่ระยะตั้งท้อง ต้นข้าวจะไม่สามารถขาดน้ำได้เนื่องจาก ข้าวนะคะ จะนำสารอาหารที่ได้เนี่ยไปผลิตเป็นเมล็ดข้าวค่ะ ถ้าขาดน้ำในช่วงนี้ก็คือจะส่งผลให้ผลผลิตลดลงค่ะ ส่วนจำนวนครั้งในการจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งเนี่ย นอกจากจะขึ้นอยู่กับที่อายุข้าวแล้วยังขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ชนิดของข้าวที่ปลูกด้วยค่ะ เกษตรกรจะต้องรู้ก่อนว่าข้าวที่ตัวเองปลูกนั้นเป็นพันธุ์อะไร มีอายุเท่าไหร่ จะรู้ได้ว่าเกษตรกรจะเริ่มปลูกได้เมื่อไหร่ และเสร็จสิ้นการจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งได้เมื่อไหร่ ส่งผลให้เกษตรกรสามารถผลิตข้าวได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการปลูกข้าวนะคะ ก็จะมีหลักๆอยู่ 2 วิธีค่ะ วิธีแรกนะคะก็จะเป็นการ ปลูกข้าวโดยใช้เมล็ดโดยตรงค่ะ ซึ่งวิธีการนี้ก็จะมีอย่างเช่น การหว่านข้าว ไม่ว่าจะเป็นการหว่านข้าวแห้ง การหว่านข้าวงอก หรือการหว่านน้ำต้มนะคะ ซึ่งวิธีการหว่านข้าวแห้งเนี่ยก็จะนิยมปลูกในพื้นที่ ในเขตนาน้ำฝนนะคะ ส่วน ในการหว่านข้าวแบบหว่านน้ำต้มหรือหว่านข้าวงอกเนี่ยค่ะก็จะนิยมปลูกในพื้นที่นาชลประทานนะคะ โดยอัตราเมล็ดพันธุ์ที่เราแนะนำเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 15-20 กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ แล้วก็แบบที่ 2สำหรับวิธีการปลูกเนี่ยก็จะมีเป็นการปลูกโดยใช้ต้นกล้าหรือการทำนาดำนะคะ ก็จะมีทั้งการปักดำด้วยแรงงานคนนะคะ ก็อายุต้นกล้าที่เราใช้เนี่ยก็จะประมาณอยู่ที่ 20-25 วันค่ะ แต่สำหรับการปักดำโดยใช้เครื่องจักรหรือรถปักดำเนี่ยจะใช้อายุต้นกล้าที่ประมาณ 15-20 วันค่ะ แล้วก็จะมีอีกวิธีการหนึ่งอาจจะเป็นวิธีการโยนกล้าค่ะ ซึ่งอัตราเมล็ดพันธุ์ที่ใช้สำหรับการโยนกล้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ 3-4 กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ วิธีนี้ก็จะเหมาะสำหรับเกษตรกรที่จะทำเป็นเมล็ดพันธุ์หรือมีแปลงนาที่เป็นแปลงนาเล็กๆแบบนี้ค่ะ สำหรับในแต่ละวิธีการปลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกจากเมล็ดโดยตรง หรือจากการใช้ต้นกล้านะคะ ก็สามารถจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งได้นะคะ โดยที่ถ้าในวิธีการหว่านเนี่ยเราก็จะระบายน้ำหลังจากที่เราหว่านข้าวไปแล้วเนี่ยเราก็จะระบายน้ำออกจากแปลงนะคะ เพื่อที่จะเร่งให้ข้าวเนี่ยงอก ทั่วสม่ำเสมอทั้งแปลงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้น 10 วันเนี่ยเราก็จะทำการฉีดสารป้องกันกำจัดวัชพืชในแปลงนา แล้วเราก็จะทำการสูบน้ำเข้าแปลงนาประมาณ 5 เซนติเมตรเหนือผิวดินนะคะ แล้วก็จะขังน้ำไว้แบบนั้นจนถึงอายุข้าวสัก 20-25 วันค่ะ เพื่อที่จะป้องกันวัชพืชคุมไม่ให้วัชพืชขึ้น แล้วก็จะทำการหว่านปุ๋ยครั้งที่ 1 จากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการที่เราจะเริ่มจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งได้เลยค่ะ
นี่คือเคล็ดลับเรื่องของพันธุ์ข้าวและวิธีการปลูกที่กรมการข้าวได้นำมาบอกต่อ เพื่อนำทุกคนไปสู่ความสำเร็จกับระบบการผลิตข้าว ภายใต้การจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้ง